วันศุกร์ที่ 17 ตุลาคม 2568 นะครับ เวลาบ่าย 2:30 นะ ฝนตกลงมานะ ผมนึกว่าจะหมดฝนแล้วยังไม่หมดนะ นี่อาจจะเป็น ฝนสุดท้ายหรือเปล่าไม่แน่ใจ ที่เลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ ใกล้ๆกับบขส.3นะครับ ต้นไม้ ไม้ดอกไม้ประดับก็ได้รับฝนกันอย่างเต็มที่ วันนี้ ไม่ต้องรดกันละ นี่นามันถึงร้อนอบอ้าวเหลือเกิน เหมือนกับอากาศจะดีมา 2-3 วันแล้ว เย็นๆ มาวันนี้ฝนมาซะละ ดูสิฮะ ดู แต่ลงไม่แรงมากอ้าวหยุดละ ลงพอให้ชุ่มๆ โอเค ชุ่มฉ่ำนิดนึง
มีแต่ มีแต่นั่นแหละ มีแต่มีเขา14 วันนั่นแหละจ้ะ อืม ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ จ้ะ อืม
ลงนิดเดียว ก็พอได้ชุ่มฉ่ำนิดนึงครับ ดีกว่าไม่ลงเลย พอถนนเปียก ถนนเปียกจริงๆ โอเค ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ